ปรับตัวผู้หญิงเลอค่า คือการใช้จิตวิทยามหาเสน่ห์เพราะอะไรคะสมมติว่าเขาวิ่งกลับมาหาคุณ แต่คุณยังมีพฤติกรรม toxic บริบทไม่แข็งแรง ไม่มีจิตวิทยามหาเสน่ห์เขาทักกลับมาหาคุณ คุณยังมีคำพูดแบบเดิมๆคำพูดแบบนี้นะถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นบริบทผู้หญิงเลอค่าเขากลับมาแป๊บนึงเขาก็หนีหายไปแต่ครูจะไม่ให้ทุกคน ไปอยู่ในสภาวะนั้นคือเขาทักกลับมาเขาขอคุยกับคุณคุณต้อง มัดให้อยู่หมัดแต่มันไม่ใช่การรวบหัวรวบหางเขาอันนี้ไม่ใช่คุณจะต้องทำให้เขาเกิดความอยากและความวิ่งไล่ล่าคุณ นะคะอยู่นี้อยู่ในคลาสปรับตัวผู้หญิงเลอค่านะคะคือการสอนในเรื่องของจิตวิทยามหาเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายคนนี้เขาขาดคุณไม่ได้และอยากได้คุณอยากที่จะจริงจังกับคุณนะคะในคลาสปรับตัวเลอค่าเนี่ยเราจะเข้าใจในว่าไอ้สิ่งมัดใจที่แท้จริงอะคืออะไรที่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ทะเบียนสมรส จิตวิทยาอะไรที่ทำให้ผู้ชายขาดเราไม่ได้ขาดเราเหมือนขาดใจอะไรที่มันคือจิตวิทยามหาเสน่ห์ที่เราถูกสอนกันมาว่าเราต้องทำกับข้าวเป็นนะลูกเราว่าต้องทำงานบ้านให้สะอาดนะไม่งั้นน่ะอนาคตมีผัวไปมีแฟนไปทำงานบ้านไม่สะอาดทำกับข้าวไม่อร่อย แฟนไม่หลงนะ เสน่ห์ปลายจวักอ่ะโยนไปเลยจะมีไม่มีก็ได้อันนั้นมันไม่ใช่สิ่งมัดใจแต่สิ่งมัดใจมันคือการที่เราสามารถที่จะไปตอบสนองต่อความต้องการของเขาได้และเราคือส่วนเติมเต็มที่ทำให้เขาขาดเราไม่ได้ขาดเราเหมือนขาดใจมันเลยทำให้ผู้ชายคนคนหนึ่งเวลาหลงผู้หญิงหลงหัวปักหัวปั๊มแล้วก็วิ่งไล่ล่าเราแต่ไม่ใช่วันนี้เราไปวิ่งไล่ล่าเขาการไปสั่งภาพที่ไปกระตุ้นสมองส่วนสัญชาตญาณสมองนักไล่ล่าของผู้ชายคือไงคะผู้ชายทุกคนนะคะเขาจะมีความอยากมีอยากอีโก้ต้องการการตอบสนองที่มันเป็น ปมปัญหาจุดอ่อนของเขาอะไม่ว่าจะเป็นช่วงในอดีตช่วงวัยเด็กช่วงตอนที่พ่อแม่เลี้ยงเขามาอะไรแบบนี้ค่ะเช่นการไปปิดอีโก้นะคะที่เขาไม่ได้รับการตอบสนองในวัยเด็กเช่นพ่อแม่ไม่เคยให้แบบนี้เขาไม่เคยได้รับจากใครเลยและมีเราเท่านั้นที่เป็นคนทำให้อันนี้แหละที่เขาเรียกกันว่าสิ่งมัดใจขั้นสูงด้วยนะแต่ส่วนใหญ่อะคนที่เป็นภรรยาหลังแต่งงานแล้วอะจะไม่ได้ให้กับสามี พอไม่ได้ให้กับสามีมันทำให้ไอ้ช่องว่างตัวนี้มันเปิดมันเป็นรอยโหว่ทำให้เขาเกิดความโหยหาหิวกระหายก็เลยทำให้เขาอยากที่จะไปได้รับการตอบสนองต่อผู้หญิงนอกบ้านที่ไม่ใช่เราแล้วเวลามันมีการเลิกกันเนี่ยมันทำให้เขาขาดเราได้ง่ายแบบขาดกระจุยเลยนะคะทำให้เขาไม่เกิดความเสียดายในตัวเราเพราะบางทีตัวเราก็เป็นคนที่ไปกระทืบปม วัยเด็กของเขานะคะหลายคนเลยชอบทำสิ่งนี้ค่ะมันจะทำให้เขารู้สึกเสียดายคุณค่ะมันจะทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากที่จะแสดงตัว ว่าเขาเป็นคนสำคัญของเรา แต่ทุกวันนี้มันเป็นยังไง มันเป็นเราที่ต้องไปสอดส่องเขา บางทีเขามาสอดส่องคุณแหละแต่คุณไม่รู้ตัวหรอก เอ่อแต่ว่าคุณไม่ได้สร้างอะไรไว้เป็นกับดักล่อเขาอะคุณไม่ได้มีจิตวิทยาในการโพสต์คุณไม่มีจิตวิทยาในการสั่งสมองสั่งภาพเขา มันเลยทำให้เวลาเขามองคุณเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าเขาทำถูก ทีนี้ตัวเราเนี่ยในอดีตอะก็ไม่เคยเป็นฝ่ายที่ตอบสนองต่อสิ่งที่มันเป็นปมในวัยเด็กของเขาอะเราก็เลยเป็นส่วนเขาเรียกว่าเป็นส่วนจิ๊กซอว์เขาเรียกว่าเป็นส่วนเกินอะ ไม่ใช่ส่วนเติมเต็มจำไว้นะคะทำไมวันนี้เขาถึงไม่ ไม่อยากกลับมาหาไม่อยากกลับมาสานสัมพันธ์กับเราอีกเนี่ยเพราะว่าตัวเราอะนอกจากเราไปสร้างสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อจิตใจเขาแล้วเนี่ย ใครที่เคยไปทำร้ายจิตใจเขาอะเขาจะมองเราเป็น ส่วนเกิน